มาแล้วครับเกมที่หลายคนรอคอยนะครับโดยเฉพาะแฟนสิงห์บลูกับบิ๊กแมตช์ในสุดสัปดาห์นี้ครับวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับเชลซีฮะมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลทีมแชมป์นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะฮะทางผมปาล์มสามบาทห้าบาทเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมอัปเดตความพร้อมของนักเตะนะครับเพราะว่าทางฝั่งของอาร์เน่สล็อตกุนซือของทีมเยือนเนี่ยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าจะมีการ rotation ผู้เล่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังความพร้อมทัศนะนะฮะฟันธงลงสกอร์ก่อนเกมในวันนี้นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันก่อนนะฮะขอบคุณเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ด้วยนะครับดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีครับแนะนำเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะเดินเข้าเซเว่นเปิดตู้ก็นึกถึง Singha Lemon Soda ก่อนเลยนะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Shrink ครับ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับใครที่อยากทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดให้ดูเหมือนใหม่ตลอดเวลาแนะนำเลยครับฟองน้ำ Shrink ครับไม่ต้องใช้สบู่ฮะจุ่มน้ำแล้วทำความสะอาดได้เลยนะสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ซึ่ง Shrink เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเขาจัดรายการพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมกับตูเต้เนี่ยจะไปไลฟ์หลังเกมที่เชลซีเจอกับลิเวอร์พูลกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้ผ่านทางแอปดำนะฮะก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแต่ว่าในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ก็ติดตามได้ยังมีไลฟ์หลังเกมอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Shrink กันด้วยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปว่าถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนฮะฝั่งของทางกุนซือเอนโซ มาเรสกาเจ้าถิ่นเนี่ยนะฮะก็มีอัปเดตเรื่องของมาร์กิลเล็กน้อยนะครับซึ่ง ตัวมาร์กิลเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในช่วงปลายซีซั่นแต่ว่าสุดท้ายต่อให้กลับมาได้เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะฮะที่เหลือเนี่ยนะครับอาการน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือโรเบิร์ตซานเชสที่เหมือนมีอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยมีเล่นแล้วไปปะทะกับผู้เล่นของเอเวอร์ตันก็เจ็บไม่รู้ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าแต่ว่าที่อัปเดตเข้ามาก็คือโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยสามารถลงซ้อมได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก่อนเกมที่หลายสื่อวิจารณ์ว่าซานเชสจะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสลงเล่นสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะที่เหลือเนี่ยก็มีเรื่องของเอ็นคุนคูครับที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงกลางสัปดาห์ในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ไม่ได้เล่นซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยฝั่งเชลซีก็พร้อมกันหมดนะฮะมีแค่มาร์กิลอารอนอัลเซมิโนนะฮะคริสโตเฟอร์อินคุนคูที่เจ็บเล็กน้อยนะครับที่เหลือก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดครับอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวดูฮะจาก WhoScored ก่อนนะ WhoScored เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะให้เป็นฟิลิปยอร์เกนเซนอันนี้ไปคาดการณ์จากทางเขาก่อนนะฟิลิปยอร์เกนเซนครับเป็นผู้รักษาประตูเกมรับนี่ครับน่าสนใจสงสัยจะติดใจนะฮะแบ็คขวาครับ ใช้ทางฝั่งของ มอยเซสไกเซโดเล่นนะฮะโอ้โหเป็นไงใช้ไกเซโดเล่นเลยนะฮะส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นมาร์คูคูเรยาเซนเตอร์ใช้คู่เลวายโควิลกับเทรโวชาโลบานะครับกลางเนี่ยใช้ลาเวียกับเอนโซ ฟ r นันเดสแนวรุกเปโดเนโตโคพาเมอร์โนนี่มาดูเอเก้แล้วก็นิโคลาแจ็กสันนะครับก็ถ้าถามว่าแผนนี้มีแนวโน้มจะเป็นไปได้ไหมมีโอกาสสูงเลยนะเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนจากทางฟิลิปโยเกนเซนเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะขณะที่ลาเวียเนี่ยที่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมกับเอเวอร์ตันแล้วฟอร์มดีเนี่ยขณะที่ริชเจมก็ได้เล่นในเกมช่วงกลางสัปดาห์มาแล้วเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มมากเลยครับที่ไกเซโดจะได้เล่นตรงนี้และไกเซโดเนี่ยก็จะถูก invert เข้ามาเล่นด้านในร่วมกับลาเวียแล้วก็เอนโซนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยนะฝั่งของจาดอนซานโชที่เล่นมาเต็มๆในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็จะได้พักก็มีโอกาสจะเป็นมาดูเอเก้ขวาแล้วก็เนโต้ซ้ายนะฮะแล้วก็แจ็คสันที่ทำประตูได้จากเกมกลางสัปดาห์สองลูกก็น่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นแผนการเล่นของ WhoScored เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงส่วนฝั่งของสปอร์ตโมเนี่ยฝั่งของสปอร์ตโมเนี่ยมองคล้ายๆกันครับแต่ว่าขวาเนี่ยเขาเลือกเป็นมาโลกุสโตแปลกมากนะฮะกลางเนี่ยเขายังใช้ไกเซโดกับ เอนโซเหมือนเดิมแนวรุกมาดูเอเก้พาเมอร์เนโตแจ็คสันจะมีปัญหาเรื่องของตรงกลางกับเกมรับเขามองว่าลาเวียจะเริ่มสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรอง แต่ผมเชื่อ WhoScored มากกว่ามีโอกาสสูงมากนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่ได้เกริ่นไปในช่วงต้นอาร์เน่สล็อตออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าเขาพักผู้เล่น rotation หลายคนสงสัยว่าทำไมต้อง rotation ทั้งที่ลิเวอร์พูลไม่มีโปรแกรมในฟุตบอลยุโรปหรือรายการไหนอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นชุดนี้ถูกใช้มาตลอดสิบเดือนเพราะฉะนั้นน่าจะมีการพักบ้างนะครับก็เราอาจจะได้เห็นคอตตาซิมิคาสเคอร์ติสโจนพวกนี้คอดี้กักโปมีโอกาสได้เล่นนะฮะแต่ว่าไปดูจากการคาดการณ์ของ WhoScored ก่อนประตูเนี่ยเป็นอาริซงเบเกอร์แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเคเลเฮอร์ก็ได้นะฮะเกมรับมีเทรนต์มีโคนาเต้ฟันไดแล้วก็ซิมิคาสกลางเนี่ยกราเวนแบชกับแม็กอลิสเตอร์แนวรุกซาร่าโจนส์ดีอาร์ตแล้วก็โชต้าซึ่งฝั่งของสปอร์ตโมเนี่ยเขามองไปถึงจาเรลคอนซาคอตาซิมิคาสเคอร์ติสโจนคอดี้กักโปฮาวิเอเลียตพวกนี้เลยนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะครับคู่นี้ความน่าสนใจคือเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยกับเชลซีเนี่ยเสมอกันมาเชลซีเสมอลิเวอร์พูลเนี่ยในทุกรายการนะครับในบ้านเนี่ยหกเกมหลังสุด หกเกมหลังนะฮะเสมอหมดเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำการ rotate ผู้เล่นหลายคนแต่อย่างที่เราเคยคุยกันในไลฟ์หรือว่าผมเคยให้เครดิตลิเวอร์พูลว่ากันตามตรงเกมนี้จะมีการยืนปรบมือให้กับ นักเตะลิเวอร์พูลด้วยนะฮะซึ่ง ลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ได้แข็งที่ตัวผู้เล่น มันแข็งที่ระบบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างฮาวิเอลเลียตคอดี้กักโปเคอร์ติสโจนหรือจาเรลคอนซ่าพวกนี้มันเล่นอยู่ในระบบตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปและจนลามมาถึงยุคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวผู้เล่นที่สอดแทรกเข้าไปเนี่ยในฐานะตัวสำรองอยู่ที่ว่าจะเนียนเท่าตัวจริงหรือเปล่าผมพยายามใช้คำง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นชุดใหญ่ ของลิเวอร์พูลต่อให้เป็นชุดใหญ่อะแล้วลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไปแล้วอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเชลซีจะชนะลิเวอร์พูลเพราะว่าความเข้มข้นของนักเตะลิเวอร์พูลอาจจะลดลงแต่เรื่องของ formation รูปแบบการเล่นลิเวอร์พูลเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ถามว่าเนี่ยคือคือจังหวะที่ดีมากสำหรับเชลซีที่ ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่เชลซีอ่ะไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้มนะครับเพราะว่าเอาตรงๆถ้าเราดูสถิติมาริสกาเพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้วมาริสกาเล่นกับทีมใหญ่ ไม่ชนะเลยนะครับ แต่นาทีนี้เนี่ย ต่อให้ลิเวอร์พูล rotate อ่ะ หรือชุดใหญ่เราต้องมีแต้มไหนๆเราสร้างเซอร์ไพรส์จากการบุกชนะฟูลแลมได้เราชนะเอเวอร์ตันได้เราได้หกแต้มจากเกมที่ต้องบอกว่าเอ่อสองนัดหกแต้มนี่ก็ถือว่าถือว่าโหดใช้ได้เพราะฉะนั้นเกมแบบเนี้ยในช่วงเวลาที่ฟอเรสต์แกว่งแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปแล้วเชลซีไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับเราจำเป็นต้องใช้ความ ได้เปรียบจากการที่ลิเวอร์พูล rotation ผู้เล่นซึ่งผมมองว่ามีแน่ผมว่านักเตะอย่างฮาวิเอเลียตคอดี้กักโปหรือแม้ทั้งตัวอื่นเนี่ย ถึงเวลาเล่นจริงๆอาจจะดูติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับแต่ ยังมีความอันตรายและตัวที่อันตรายสุดของลิเวอร์พูลถ้าจะยิงเชลซีผมสังเกตตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้แล้วคือคอดี้กักโปคอดี้กักโปเนี่ยเป็นคนที่ช่วงหลังเนี่ยหันหลังก็ยิงได้มีความอันตรายขณะเดียวกันฝั่งเชลซีอ่ะถ้าไกเซโดยืนแบ็คขวาจริงๆแล้วต้องรับมือกับการที่เดี๋ยวลิเวอร์พูลอาจจะส่งหลุยส์ดิอาซลงมาช่วงท้ายนะหรือกักโปยืนริมเส้นเชลซีเหนื่อยนะเราเห็นการวิ่งสเปะสปะของลาเวียของไกเซโด ค่อนข้างจะมีการสับสนพอสมควรแล้วเนี่ยมันเป็นเกม ที่ไม่ได้เจอทีมที่อาจจะตั้งรับต่ำด้วยนะทีมในเกรดเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นการวัดศักยภาพ performance ของโรเมโอลาเวียเลยครับว่าถ้าคุณเจอกลางบีบแน่นๆนะคุณเจออาจจะได้เจอโซโบสไลหรือเคอร์ติสโจนหรือนักเตะที่มีเกมรุก ที่มากกว่าเอเวอร์ตันอ่ะนึกออกไหมเอเวอร์ตันมันมีเบโต้มันมีแจ็คแฮร์ริสันแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้มีนุนเยสเนี่ยเขาก็สามารถเปลี่ยนหลุยส์ดิอาซดิโกโชต้ากักโปพูดง่ายๆว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลมีความโหดมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้แฟนเชลซีต้องดูฮะว่าลาเวีย มีดีพอกับการรับมือกับลิเวอร์พูลได้มากขนาดไหนโอเคเราอาจจะ happy กับเกมกับเอเวอร์ตันแล้วแต่เกมนี้น่าสนใจนะฮะส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ยผมว่าตัวอันตรายนะฮะหลายคนอาจจะมองไปที่ตัวอย่างแจ็คสันนะฮะแต่ผมมองไปที่เปโดเนโตผมว่าแนวหลังเปโดเนโตเนี่ยถ้าเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยเจอเทรนเนอร์ซันเดอร์โนเนี่ยก็ก็น่าจะปั่นป่วนได้ประมาณนึงแต่เมื่อไหร่ถ้าเราขยับเปโดเนโตไปยืนขวาแล้วซ้ายเป็นมาดูเอเก้หรือเป็นซานโชที่ถูกเปลี่ยนลงมาก็ได้ผมว่าเปโดเนโตจะมีความอันตรายแล้วยิ่งจี้ใส่ซิมิคัสเนี่ยผมว่าเชลซีควรจะใช้ลูกยิงไกลเลี้ยงตัดแล้วยิงไกลของเปโดเนโต หลายๆ ครั้งนะครับแล้วก็ใช้แจ็คสันนี่แหละต่อให้ไม่ยิงนะแจ็คสันจะเป็นตัววิ่งคอยนำทางคอยหลบหลีกผู้เล่นของ ลิเวอร์พูลหรือว่าคอยดึงตัวประกบให้กับผู้เล่นในแนวหลังอย่างพาเมอร์ หรือแม้กระทั่งเนโต้ซานโชที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเชลซีจะมีแต้มในเกมกับลิเวอร์พูลสามตัวหลังครับเนโต้พาเมอร์มาดูเอเก้หรือจะเป็น จาดอนซานโชต้องมีบทบาทนะแต่ผมเชื่อว่านักเตะที่จะยิงลิเวอร์พูลได้พอมีศักยภาพน่าจะมีเนโต้กับแจ็คสันนะซึ่งคู่นี้ผมมองคล้ายๆสถิติครับโอกาสออกเสมอสูงสำหรับผมอ่ะพูดตรงๆฮะ ต่อให้ลิเวอร์พูล rotation เราก็จะไม่ห้าวเป้งครับจะไม่ทะลึ่งไปพูดว่า โอ้โหมันนาทีนี้มันต้องชนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลนี่ขนาด rotate จำไม่ได้ฮะในยุคพอชเนี่ย เราเจอดาวรุ่งเรายังไม่ชนะเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อมั่นในฟุตบอลที่มีทีมเวิร์กและ performance ที่แน่นดีกว่าบอลที่เป็นบอลความสามารถเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นผมมองว่าเชลซีจะแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลครับโอกาสจบ หนึ่งหนึ่ง สูงมากครับมองว่าเสมอครับเพื่อนๆล่ะมองเกมนี้ยังไงฮะคิดว่าจะออกเสมอไหมหรือว่าการที่ลิเวอร์พูล line up ที่มันดู down ลงไปเนี่ยอาจจะทำให้เชลซีได้สามคะแนนหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอย่าลืมนะย้ำนะฮะหลังเกมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ผ่านแอปดำนะหลายคนสงสัยแอปดำลองไปดูแอปที่ตัวเองเล่นอ่ะอันไหนสีดำก็ใช่นะฮะไม่ใช่แอป เค ดี ซี นะแอปดำบ้าบอนะก็ไปหาดูแล้วก็เดี๋ยวมีไลฟ์พิเศษกับทาง Shrink ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับก็หลังจบเกมเราเจอกันเลยนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ